สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมมี trick 3 trick ของ Woodpecker นะครับ จะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะ3 trick นั้นง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนพร้อมวิธีการฝึกครับ trick แรกจะเป็นการยิงเม็ดเดียวนะครับ ปกติทุกคนก็สามารถทำได้อยู่แล้ว ตัวนี้อาจจะผ่านไปไวนิดนึงครับ จะมี 2 ขั้นตอนด้วยกันคือการวางเป้าแล้วก็ลากเม็ดเดียวนะครับ การวางเป้าจะมีใต้เท้าแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ซ้ายบนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งสองฝั่งมันก็แบบเดียวกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เพื่อนๆเจอว่าจะวางเป้าไว้ลักษณะไหนนะครับ ในสถานการณ์จริงนะครับ แบบแรกจะใช้กับศัตรูที่ยิงเราแล้วเราก็สวนนะครับ หรือศัตรูที่ยืนนิ่งนั่นเองนะครับ trick ที่ 2 หรือแบบที่2นะครับ จะเป็นการยิง 2 เม็ดหรือ 3 เม็ดนะครับ เป็นการลากกระสุนใส่หัวนะครับ จะเป็นการยิงเกาะตัวก่อนแล้วก็ลากขึ้นในเม็ดที่ 2 หรือว่าลากขึ้นในเม็ดที่3ครับ หรือว่าลากขึ้นในเม็ดที่4ครับ ถ้ายังไม่โดนในเม็ดที่3นะครับ เม็ดแรกนะครับจะยิงให้ล็อกศัตรูนะครับ ล็อกเป้าศัตรูแล้วก็เม็ดที่2แล้วก็ลากขึ้นนะครับ เม็ดที่3แล้วก็ลากขึ้น เม็ดที่4แล้วก็ลากขึ้นแบบนี้ครับ ถ้ายังไม่โดนนะครับ เราจะลากตามระดับนะครับ ในสถานการณ์จริงนะครับ แบบที่ 2 จะใช้ได้ทั้ง 2 สถานการณ์ก็คือศัตรูยืนนิ่งหรือว่าศัตรูเคลื่อนที่นะครับ ในแบบที่2นะครับจะเป็นที่นิยมใช้เป็นส่วนมากนะครับ เหตุผลก็คือนะครับมันสร้าง damage ได้ชัวร์กว่าแบบที่1นะครับ ส่วนในการฝึกนะครับจะเป็นการฝึกพื้นฐานนะครับ จะยิงหุ่นจำลองในโซนฟรีสไตล์นะครับ มันจะเป็นการจำลองสถานการณ์จริงนะครับศัตรูยืนนิ่งกับศัตรูที่เคลื่อนที่นะครับอยากให้เพื่อนๆฝึกตรงนี้นะครับให้ชินนะครับ trick ที่ 3 หรือแบบที่3ครับ จะเป็นการ scope ตัวที่อยู่ระยะไกลนะครับ จะใช้ได้ทั้งตัวนิ่งแล้วก็ตัวที่เคลื่อนไหวนะครับ จะมี 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ 1 ก็คือ scope นะครับ 2 ก็คือยิงปุ่มยิงซ้ายนะครับ 3 เราจะกดปุ่มยิงขวาแล้วก็ลากขึ้นนะครับ การ scope ต้องให้เป้าอยู่กลางลำตัวนะครับ พอ scope เสร็จนะครับ เราจะกดปุ่มยิงซ้ายก่อนแล้วก็ค่อยลากปุ่มยิงขวาตามนะครับ ในจังหวะที่ 3ในส่วนของการฝึกนะครับ ก็จะฝึกในหุ่นจำลองในโซนฟรีสไตล์เหมือนเดิมนะครับ มันจะจำลองได้ทั้งสองสถานการณ์นะครับ ก็คือยืนนิ่งแล้วก็ตัวที่เคลื่อนที่นะครับสำหรับตัวที่เคลื่อนที่ไปฝั่งขวาแล้วก็ลากไปฝั่งขวานะครับสำหรับตัวที่ไปฝั่งซ้ายแล้วก็ลากไปฝั่งซ้ายนะครับ แรกๆอาจจะทำยังไม่ค่อยชินนะครับ อยากให้ทุกคนทำให้ชินแล้วก็ฝึกให้ได้ในตรงนี้ แล้วก็ค่อยไปใช้กับสถานการณ์จริงนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใครก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยครับผมครับ